โอเค ผมจะเจาะลึกให้ดูนะครับ ระหว่างรุ่น Sport ยี่สิบสี่ Sport ห้าสิบ แล้วก็ Pro EXP นะครับสามรุ่นนี้แตกต่างกันยังไง เริ่มต้นก่อนนะครับ ที่น้ำหนักและราคาแล้วกันนะครับสำหรับ Sport ยี่สิบสี่ นะครับ เริ่มต้นที่ หก ปอนด์นะครับ ไปจนถึง ยี่สิบสี่ ปอนด์นะข้างเดียวเนี่ยผมยกได้เบามาก และก็ สามารถซอยได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ขั้นลำดับของน้ำหนักนะครับ ผมไล่ให้ตั้งแต่ หก ปอนด์ เก้า ปอนด์ สิบสอง ปอนด์ สิบห้า ปอนด์ สิบแปด ปอนด์ ยี่สิบเอ็ด ปอนด์ และก็ ยี่สิบสี่ ปอนด์นะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ราคาต่อคู่อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาท ขยับขึ้นมานะครับ เป็นรุ่น middleweight ของตัวแบรนด์ PowerBlock นะครับ ซึ่งก็คือรุ่น PowerBlock Sport ห้าสิบ นะครับ รุ่นนี้นะครับไล่น้ำหนักให้นะครับตั้งแต่ สิบ ปอนด์ สิบห้า ปอนด์ ยี่สิบ ปอนด์ ยี่สิบห้า ปอนด์ สามสิบ ปอนด์ สามสิบห้า ปอนด์ สี่สิบ ปอนด์ สี่สิบห้า ปอนด์ และ ห้าสิบ ปอนด์นะครับ ราคาสนนนะครับคู่นี้ต่อคู่นะครับอยู่ที่ สองหมื่นสามพันแปดร้อย บาทนะครับ อาจจะดูแพงนิดนึงแต่คิดดูนะครับ คู่นี้คู่เดียวนะครับ เท่ากับมีดัมเบล สิบแปด ลูกอยู่ที่บ้านนะครับ ในแพลตฟอร์มที่กระทัดรัดมากนะครับสำหรับใครที่เป็นคนที่ต้องการออกกำลังกาย train กล้ามเนื้อครบทุกมัดนะครับ คู่นี้ผมบอกเลยว่าคู่เดียวจบนะครับและครบทุกมัดจริงๆ ต่อไปเรามาดูรุ่นรุ่นใหญ่สุดนะครับ Heavyweight ของตัวแบรนด์ PowerBlock เขานะครับ ก็คือ PowerBlock Pro EXP นะครับ รุ่นนี้นะครับ เริ่มต้นน้ำหนักนะครับที่ สิบ ปอนด์ ไล่ไปจนถึง ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ นะครับ คือ Standard Set ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขยายไปได้จนถึง เจ็ดสิบ ปอนด์ แล้วก็ เก้าสิบ ปอนด์นะครับ คู่นี้นะครับ ราคาเริ่มต้นสำหรับ Standard Set อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทนะครับ เป็นคู่ที่ครบที่สุดแล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่สำหรับออกแบบมาสำหรับนะครับการเปิดยิมเทรนเนอร์มืออาชีพนะครับ หรือท่านที่ต้องการออกกำลังกายจริงจัง แล้วมีดัมเบลคู่เดียวที่ครบและทำได้ทุกอย่าง แล้วก็พัฒนากล้ามเนื้อได้ทุกคู่ในร่างกายจริงๆ เพราะว่าเขาสามารถที่จะ ขยายไปได้จนถึง เจ็ดสิบ และ เก้าสิบ ปอนด์ และยังสามารถที่จะลิงก์เจ้าตัว Pro XP สองข้างเข้าด้วยบาร์เบลนะครับ เป็นบาร์เบล accessory ล็อกเข้าไป สอง ข้างปุ๊บก็จะได้บาร์เบลหนึ่งบาร์เบลขึ้นมา โดยที่น้ำหนักบาร์เบลเนี่ย ถ้า สอง ข้าง เก้าสิบ ปอนด์เนาะรวมไปสูงสุดเนี่ยบวกกับน้ำหนักบาร์เบลจะอยู่ที่น้ำหนัก สองร้อย ปอนด์นะครับผม เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นตัวที่ถ้ามีอยู่ประจำบ้านมีอยู่ประจำยิมนะครับ เทรนเนอร์สามารถที่จะใช้ train ได้ครบทุก exercise จริงๆนะครับ นอกจากนี้นะครับภายในเรายังมีนะครับลูกเวทเล็กนะครับสำหรับคุณผู้หญิงที่ต้องการที่จะใช้ train functional exercise ต่างๆนะครับถอดออกมาใช้เป็นบาร์เบลเวลาวิ่งออกกำลังกายหรือทำ functional exercise ก็ได้เหมือนกันนะครับ ใช้เสร็จปุ๊บก็เก็บล็อกเข้าไปแล้วก็ล็อก สลับกลับนะครับ แล้วก็แค่นี้ครับ ก็กลับเป็นดัมเบลเหมือนเดิม เปรียบเทียบให้ดูนะครับ สาม รุ่นนะครับ Sport ยี่สิบสี่ Sport ห้าสิบ แล้วก็ Pro EXP ของ PowerBlock ครับ ดัมเบลที่ดีที่สุดในโลก PowerBlock คู่เดียวจบ ครบทุกมัดครับ